สวัสดีครับผม Kotomi Channel ครับวันนี้ครับเราก็มาอยู่กับ Lucky Box เหมือนเดิมนะครับผมก็อีกสิบโหลนะครับ คือ ไม่รู้ว่าดวงจะแย่ไปไหนนะครับก็เปิดมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้สักทีครับแต่ผมก็อยากจะเอาให้ได้นะครับผมคือแบบ มันต้องได้สักครั้งบ้างนะครับผมก็หมดไปเยอะขนาดนี้นะครับก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่าวันนี้ครับก็อยู่กับหัวกิวเหมือนเดิมครับผม นะฮะผมก็เริ่มกันเลยครับ ตอนแรกก็ลองเมทัลเลยนะครับ ทิ้งครับ Silver Coin ทิ้งครับ ไม่เอาครับเรา น้ำทิ้งครับ ขยะครับทิ้งเลย เอาเลยนาเมอร์ครับ อีกแล้วครับผม อืม ก้อนครับก้อนเก็บไว้ก่อนครับ ก็อือหือ อ้าวนี่ครับโอ้โหเจอแล้วครับอือหือสิ่งที่ตามหามานานครับมันคือลาบห้านะครับผมที่อยู่ใน Lucky Box นี่แหละครับที่ผมตามหาครับในที่สุดก็ได้สักทีครับผมแต่มาดูกัน แต่มาดูกันอีกครับว่าเราจะได้อีกไหมนะครับผม ไม่ได้นะครับ ได้ครับ ยังครับผม ลาบห้านะครับผมสิ่งที่เราตามหาก็หมดไปเยอะครับกว่าจะได้ครั้ง <laughs> สักอันหนึ่งคือแบบผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมถ้า จะเปิด Lucky Box นะครับคือ ดวงดวงต้องดีมากๆครับคือดวงต้อง ดีจริงๆนะครับผม คือแบบก็ต้องลองกันนะครับ สิ่งนี้ก็คือได้ยากมากนะครับเนี่ย ผมก็เปิดมาหลาย อี พี นะครับหลายวันมากครับผมวันละสิบโหลเลยนะฮะก็ นี่แหละครับเพิ่งจะได้นะครับ <laughs> ครับ เอาเลนนัมเมอร์ครับ ยังครับ วีดัมเมอร์ครับสโตนฮะ เอาเลนนัมเมอร์อีกแล้วครับ ก็การ์ดครับ เอาเลนนัมเมอร์อีกแล้วครับแหมอยากให้ผมทำรีเจนตุ่นมากเลยนะครับ มีเป็นโหลเลยนะครับ เอาบัตรมาโอครับวันนี้สงสัยผมอาจจะดวงขึ้นนะครับผม ก็ไปต่อครับ ไม่เลยครับ อยากได้รับอีกครับคือแบบโลภพอตัวครับ คือแบบ ส่งมาอีกอันสิ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ขยะครับ Paper Leaf ครับ ล็อกนะครับผม
จับได้แต่ว่าก็ต้องดูสิ่งที่เขากระทำด้วย
อืม ทิ้งไปครับ Nurse Bark ครับ ทิ้งไปครับ ก้อนหินนะครับ Copper Bar ครับ ก็ โอเค ทิ้งบาร์ครับ ทิ้งไปครับ ผง Metal Scrap ครับ โอเค ก็ยังดีนะฮะ Blue Herb ครับ ผมเก็บไว้ทำยานะครับ กระต่ายสามารถใช้ Blue Herb ทำยา ทำยา เอ็ม พี ได้นะครับผม ส่วน Red Herb นั้นจะไว้ทำยาพวก เอช พี นะครับ แต่ถ้าใช้สองอย่างเลยครับผมก็คือจะทำเป็นยา เอส พี นะครับ เอส พี ครับ เอส พี เอกล็อกครับ ผง copper ครับ Nurse Bark ครับ ร้านต่อไปครับ Metal Scrap ครับ Blue Armor ครับ อันนี้น่าจะไว้ทำของกวินนะครับผม regen กวินครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ Nurse Bark ครับ Stone ครับ อืม Paper Leaf ครับ สิ่งนี้เป็นอะไรที่ออกง่ายมากครับ ง่ายเกินตัวเลยครับ ง่ายจริงครับ อ่าฮะ สวัสดีครับ จะมีโอกาสออกอีกอันหรือเปล่านะครับผม ก็ยังไม่ได้ครับ Blue Armor Pipe ครับ น้ำโง่ๆครับ ทิ้งไปครับ Smoke โง่ๆครับ อืม ยังครับ ยังไม่เจออะไรดีเลยครับ แต่ก็ได้มาครับผมก็ ลามห้าอันหนึงนะครับ ก็ <laughs> หมดไปเยอะนะครับ กว่าจะได้สักอันหนึ่งนะครับ เนี่ย ใช้เล่นเลยนะครับ นะครับ Blue Herb รันต่อไปครับ Orange Armor ครับ ไปต่อครับ อืม ก็ อยากให้ได้สักอันจังเลยครับ อืม Blackstone ครับ ผมก็ลืมแล้วนะครับว่า Blackstone เอาไว้ทำอะไรนะฮะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ Tin Bullet ครับ อันนี้ทิ้งเลยนะฮะ ไว้ทำของชุดแกะนะครับ โอ้โห รอบนี้คือแบบ ก็อย่างนี้ครับ <laughs> มันก็อย่างนี้ครับ อ่า ครับ ไม่เจอเลยครับเนี่ย อ่า อยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อืม stone block ครับ
มายิงนะคะ
ขอดูดวงหน่อยครับ ขอดูดวง ขอดูดวง ดูดวงครับ โอ้โห มาเป็นน้ำครับ ก็ยังเป็นน้ำอยู่ครับ blue herb ครับ ขยะครับ การ์ดนะครับผม copper ore red herb อืม โอ้โห red herb เลยครับ orange armor pipe ครับ การ์ดครับผม plank wood ครับ ทิ้งไปครับ ไม่เอาครับอันนี้ copper bar ครับ อืม จริงครับชาบูไม่ออกเลยครับเนี่ย ก็อยากไปลงชาบูอยู่ครับ แต่มันไม่ออกอะครับผม นะครับ ก็เออ อันสุดท้ายขอสักอัน โอ้ย อื้อ โอเคครับ ก็คือในที่สุดเราก็ได้รับห้านะครับผม แต่เป็น อี พี ที่ยาวนานเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้นะครับ ก็เปิดมาทุกวันนะครับ กว่าจะได้สักอันหนึ่งครับ ก็เปิดกันเลยครับรับห้ารออะไรล่ะ โอ้โห โอเคครับ คือแบบ อืม เกลือก็ยังเกลืออยู่ดีครับเนี่ยคนดวงไม่ดีเปิดยังไงก็ดวงไม่ดีนะครับผม ก็ บุญมีแต่กำบังนะครับ ก็โอเคครับ คือผมก็ ไป drop สิงโตมานะครับผม คือแบบผมก็ดีใจมากครับผม เออ จะได้สิงโตแล้วเว้ย ก็ พอผมวิ่งเข้า map ไปนะครับ ก็คือว่า มันก็คือบุญมีแต่กำบังนะครับผม ก็คือว่า ตอนที่ผมกำลังกดเก็บนะครับผม ก็คือจะเก็บสิ่งแล้วครับ แต่กดคลิกเข้าไปปุ๊บ มันขึ้นบอกว่า inventory is full ครับผม ก็คือ อ่า ปวดหัวเลยครับ ตอนนั้นนะครับผม แทบแบบอยากจะทุบแป้นพิมพ์นะครับผม ทุบเมาส์ตีลังกาอยู่บนเตียงเล่นนะครับ คือแบบ คือแบบ จะว่าไงดีครับผม ก็ ก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบครับผม ผมก็อยากช่อง ไม่อยากช่องบินนะครับ ก็ <laughs> ก็กลายเป็นว่าก็คือก็ไม่ได้แล้วนะครับผม สิงโตครับ อุตส่าห์ก็ดับมาอย่างดีนะครับผม ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับผม และก็ครับ คือกิลผมนั้นตอนนี้ก็คือกำลังรับคนเข้ากิลอยู่นะครับผม ก็ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ผมก็จะรับเข้ากิลนะครับผม เพราะตอนนี้ก็คือคนขาดเหมือนกันนะครับผม ก็คนมีเพียงแค่น้อยนิดครับ กิลของผมนะครับ ชื่อกิลว่า Tutoring ครับ เป็นกิลการค้านะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ คนก็น้อยครับ จากคุณภาพนะครับผม ก็ไม่มีประวัติอะไรเสียหายนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมครับ